สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ และนักลงทุนทั้งหลายนะครับ เมื่อวานหยุด1วันนะครับ พักผ่อนครับ สรุปแล้วไม่ได้พักผ่อนมากมายฝนตก ไปไหนไม่ได้ครับ ซักผ้าตากผ้า ฝนตกอีก สรุปซักใหม่ครับ สรุปแล้วไม่ได้พักเลยทำงาน โอเคครับฮานอยพิเศษไงก็พิจารณาดูก่อนที่จะตามเนาะ เมื่อวันศุกร์ฝากไว้คือ เจาะ 95 ตัวเน้นนะครับ 95 แล้วก็เจาะ แล้วก็แตก3ตัว เมื่อวานไม่ได้ลง เริ่มใหม่ว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ ฮานอยวันนี้เด่น1เด่น1ครับ รอง6ครับ ถ้าใครสังเกตดูตัวนี้ฮานอยพิเศษครับ มี 16 136 136 ตลอดเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมมันเดิน เดินซ้ำๆอย่างเงี้ย แนวโน้มไอ้พวกซ้ำๆออกซ้ำๆเนี่ยโอกาสที่มันจะเบิ้ลเป็นไปได้ โอกาสที่จะเบิ้ลเป็นไปได้ นะครับ63ไม่เคยทิ้งเลย6 6 1 1 6 3เนี่ยมาทุกรอบนะครับ วันนี้มันชนกับสูตรพอดี16ก็เลยจับ16นะครับ โอเคครับเจาะครับ13 63เบิ้ลครับติดเบิ้ลไว้66 11 33ครับ แล้วก็สักครู่นะครับ5005เมื่อวานออก2 2 7 9 0 5 5005ติดไปครับ ร้อยมัด6ครับร้อยมัด6เนาะเรา66ระวังกระดกหน่อยนะครับ66ระวัง99นะครับแล้ว66ระวัง99ครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษครับ เนาะยังไงก็ลองพิจารณาดูครับชอบตามไม่ชอบผ่านครับถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมและชอบแนวทางนี้กดติดตามไว้ครับแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับและกรณีมีโฆษณาครับรบกวนอย่ากดข้ามเนาะ รวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับผม